ตอนนี้นะคะแม่ออยไม่ได้มาสวนเป็นเดือนเลย แล้วก็แบบไม่ได้มาดูผักเลย สภาพสวนแม่ออยนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ พาเด็กๆมาด้วย เป็นไงบ้างลูก อันนั้นมันรากรากไม้เดี๋ยวมาม่าไปทิ้งค่ะ
ない。
มาดูรากไม้ ยูจังอิจิโกมิสเกตะน้องยูอยากมาหา
いや、いちご見つけた。
สตรอเบอรี่อยากมาดูว่าสตรอเบอรี่ดอกมันบานหรือยัง ปลูกไว้นิดนึงนะคะ
こ。
โอ้มิสเกตะอ้าเราเจอสตรอเบอรี่เราแล้ว แล้วก็รกมาก ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เป็นหญ้านะ เดี๋ยวแม่ออยจะมาจัดการ
ママ。
น้องยูยูดูสิอิจิโกไซตาเรียว
ママ、これは全部雑草。
ซัสโซดาเน่คุซาเน่หญ้าออกมาเต็มมากดีอีเหรอโดโซ
ママ抜いていい？え、臭いのこれ。
手ぶ手袋貸して。
โอ้
やだ。
ยูยูสินี่ เห็นไหม บานแล้วเนี่ย อิจิโกของน้องยูเนี่ย
やだ。
อิจิโกไซเตริโยอาโตฮิเรอาเกโยเดี๋ยวเราไปให้ปุ๋ยน้องน้องสตรอเบอรี่กันดีกว่า
え、何こいつ。
อ่ะยูจังอิจิโกนะฮานามิสเกตะโอกิโฮหนูหาเจอไหมอิจิโก
ママ手袋。ママ手袋。
นี่ไง แต่บุกก็เลยแต่เด็กๆอยากจะถอนหญ้า ถอนหญ้านะลูกอย่าอย่าถอนในนี่ อันนี้เราก็พาเด็กๆมาทำสวนกันนะคะ วันนี้อันนี้พี่บุญก็ถางหญ้าให้แม่ เจ๊กุงทามาเนกิเคียวสเกเตะนะ
あ。
พี่บุญอย่าถางต้นหอมใหญ่แม่นะ
ゆうじくんのは？
ยูจิกุงอาจารย์มอนจิโร่จะอีโยซัสโซได้หมดตตีน้องยูจะจับ
待ってよ。
ยูจับอ่าผีเสื้อ อันนี้หญ้าเต็มเลย
花
พี่บุญได้ไหมคะลูก
花花。
อันนี้พี่บุญก็
まあいいや、取ってみよ
เก็บหญ้าให้แม่ <laughs> พาเด็กมาถอนหญ้า
う。ママ、これ植物？
คอแน่แน่ซัสโซดัดแต่หญ้าลูก ต้นหญ้าทตตี้เหรอซัสโซอ่ะยูจังทตตี้เหรอพาเด็กมา
え
<laughs> มาเนี่ยนะคะแม่ออยจะมาเตรียมสวนรอบ
せーの。
อ่าปลูกรอบนี้นะคะ ก็จะให้เด็กๆมาเก็บกันไหนอะ
かわいい花持ってきた。
เออขอบคุณมากโอฮานาคาวาอิเน่อันนี้ดอกหญ้าครับอาบุญทำงานละ ถ้าใช้แรงงานนี้ต้องใช้พี่บุญนะ แม่ก็เลือกวันที่พี่บุญเนี่ย เดี๋ยวพี่บุญก็ทำแป๊บเดียวนะคะทำให้แม่ยูจังยาเตมิรุน้องยูอยากลองทำยูจังเคียสเกตเตนะวันนี้ใจรุกะระเนี่ยยูระวังนะลูกพี่อยู่ข้างหลังอะคือแม่ออยไม่ได้มาดูเลยจะเดี๋ยวพาพาเดินดูสวนหน่อยว่าแบบ คือต้นไม้
もう
ผักของแม่ออยออกดอกหมดแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้มาเก็บกะหล่ำปลีด้วยเดี๋ยวจะให้ดูกะหล่ำปลีเวลาเราปล่อยไว้อ่านานๆนะ ไม่ได้มาเก็บมันก็จะเลยเวลาเดี๋ยวจะให้ดูสภาพเขานะ
こうやっ
อันนี้เดี๋ยวแม่ออยพามาดูตอนนี้นะ ถ้าเพื่อนๆเห็นดอกใหญ่ๆนี่ อันนี้เป็นดอกอะไรอะ บรอกโคลี
大田
บรอกโคลีของแม่ออยดูดอกบานมากเลย เดี๋ยวนี้แม่ออยจะเก็บทิ้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าคงจะร้อยเขาเป็นเม็ดไม่ได้ละ เพราะว่าเราจะเอาพื้นที่ปลูกนะคะ
ママ、石。
อิชิอาริกาโตะ
大田恋。
อันนี้เป็นตัวบรอกโคลีนะคะ
大田恋。ちょっと開けよう。
อันนี้นะคะเป็นดอกอ่า
ここにもあったよ。
อะไรแล้วแม่ออยจำไม่ได้อะ แม่ออยก็ทิ้งเอาไว้ต้นหนึ่งแล้วเขาก็เริ่มเป็นดอกแล้วนะคะเนี่ย
こっちもある。
ไม่ใช่นาโนฮานานะคะ เป็นอ่าต้นอะไรแล้วนะ แม่ออยลืมชื่อนะ มันก็มันก็แม่ก็ลองทิ้งเอาไว้เขาก็เป็นดอก ต้นใหญ่เชียว ดู แต่แม่ออยก็จะเก็บหมดเลยนะคะเนี่ย
じゃあ助けて、助けて。
อันนี้พี่ๆก็ใช้ให้น้องช่วยเก็บหญ้า
全部。両手で持って。
มาขอถ่ายคลิปนิดนึงก็จะไปช่วยเด็กๆแล้วเหมือนกันค่ะ
全部直してやんない。ママ。
อ๋อ แม่ออยนึกออกแล้ว ต้นนี้เป็นกวางตุ้งดอกไม้ไฟนะคะ กวางตุ้งดอกไม้ไฟตอนนี้ก็ออกดอกเต็มเลย
あ、今。あれ。
มันจิโร่จอจ๋า
ママ。
อะไรคะ อะไรลูก อ๋อ ดอกไม้ให้แม่ อ่ะ ขอบคุณครับ มา อาริกาโตะ โอ้
納豆だけどいい？
นี่ เดี๋ยวแม่ให้จะดู ให้ดู เอ้ย แม่เสียดายมากเลย แม่ไม่ได้มาเก็บนะคะ อันนี้เป็นกะหล่ำปลี กะหล่ำปลีหัวใหญ่มาก มาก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  หัวเบ้อเร่อเลยนะคะ แล้วก็จริงๆแม่ออยเห็นแล้วแหละ ต้องมาเก็บ แล้วก็
ね、なんでさ、まあ、チンチンって言ってんの？
ไม่ได้มาเก็บ อืม
これ何使うの？
นี่ก็เป็นกะหล่ำปลีหัวเบ้อเร่อเลยนะคะ ที่ อ่า แม่ออยมาเก็บช้าไป เสียดายมากเลยอ่ะ
よい、手伝って。
พี่บุญไปช่วยพี่เขาหน่อย
ママひ、ママ引っかかっちゃった。
いいよ、大丈夫。もう全部取るから。いちごだけ気をつけてね。
いちご？
うん、いちごの花とママの玉ねぎ気をつけて。
玉ねぎってさ、
うん。อันนี้ก็เป็นกะหล่ำปลีนะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บทิ้งแหละ เสียดายเหมือนกัน มันก็กินได้แต่มันจะแข็งมากเลย เดี๋ยวแม่ก็จะเก็บกลับไปสักอันนึงแล้วกัน อีกสองสามอันก็จะทิ้ง เสียดายจังเลย เสียดายมาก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 
ないよ。
ค่ะลูก
ピンチ。
อันนี้ก็ให้พี่บุญนะคะ เก็บกะหล่ำปลีที่เรายังพอทานได้ กลับไปบ้านนะ อันนี้น่าจะพอทานได้ บุญน่าจะเก็บอยู่
よ、ママも切って。
ได้ไหมลูก โอ้ยเสียดายมากเลยไม่ได้มาเก็บอ่ะ โอ้ <laughs> โทษเตโทษเต พี่บุญเก็บได้ละいっこ。
え、
どのくらい大きいかな。お、おも、
ない。でも、もうちょい
พี่บุญ
タイミング、お水の
โอ้ลูกเบลอเลยพี่บุญ
あ、ねママ、もう少々のタイミングタイ
ใหญ่มาก เนี่ยก็จะเก็บพวกนี้ไปหมดเลยนะคะ นี่ก็ออกดอกหมดแล้ว ไม่ได้มาดูเลย น้องสวนน้องสวนน้องแม่สวนแม่ออย เด็กๆก็
เร่
เก็บกันจัง
届いちゃったよ。
อันนี้เป็น โรมาเนสโกนะคะ โรมาเนสโกก็เนี่ยก็เริ่มเป็นดอกแล้ว
じゃあいいよ。
แต่แม่ออยก็จะเก็บเหมือนกัน
アマハの実験のそうに。
ก็วันนี้เราก็พาเด็กๆนะคะ มาจัดการสวนกัน แล้วก็นี่ ก็ ถึงหัวจะแตกนะคะ เริ่มมีดอกเลยด้วย <laughs> แม่ก็จะเก็บไปเอาหนึ่งหัวนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเอาไป ทิ้ง มาลูก มาเก็บอันนี้กัน อันนี้ก็เป็นสวนก่อนที่เราจะจัดเก็บนะ เดี๋ยวเรามาดูหลังจากนี้เราจะเคลียร์พื้นที่กันให้หมดเลยค่ะ
表記で。
เนี่ย 花咲いてるみたいよ。
あ、ほら。
あ、ほら、花が咲いてる。
今回はお湯、風を使っていきます。
うん。花咲いてる。ดอกไม้ก็บานแล้ว
この辺、ま、今食べれる。
ちょっとだけね。うちね。もういいや。それじゃ。
あ、見て、ナイフみたいなやつを見つけた。
ちっちゃくしてね。ちっちゃくして。
あ、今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 。ママ、ちょっと大きくなってる。なんかすごい硬い。硬いやだ。
<laughs> あれ持ってこないから捕まえないんだけど、あの網がないから。
何？
網。
網？
うん。これ、この花取るよ。じゃん。いやー、簡単に取れる。
え、怖い怖い。細かくしていいの？それも。
それ細かく。
バケモンだよ。あー、バケモン登場じゃん。
うん。
粉取れた。
ああ、本当だ。
いやー、根っこの部分どうする？ママ。
これ根っこ捨てる。ここできない。
ママ、ここへ捕まえたい。
いいよ、捕まえて。
どの辺まで発酵できる？
あ？
この辺ぐらいまで。
なんか
もう、
ก็เวลาถอนหญ้านะคะ มาถอนหลังฝนตกรากเขาก็จะนิ่มนะ มันก็จะถอนง่ายขึ้น โอ้ยนี่มันก็ทิ้งเอาไว้แล้วมันก็ติดหอมใหญ่ขึ้นมาด้วยเลยอ่ะ โอ้ยแอบเสียใจไม่ได้มาดูแลน้อง มันขึ้นรกมากเลย คือแบบช่วงหลังๆฝนเขาตกนะคะ แล้วก็ แม่ออยก็ไม่ได้ค่อยได้ลงสวนพยุ่งกับเด็กๆเนี่ย ถ้าเรามาถอนช่วง อุ้ย <laughs> ว่าจับอะไรให้ดู นี่ นะ ไส้เดือน แสดงว่าดินที่สวนแม่ออยดินมากๆเลยนะคะ มีน้องเดือนด้วย เห็นเปล่า นี่ มาลูก ทำหน้าที่ต่อไป กลัวเหยียบเขาเนาะ เสียดาย ถ้ามาถอนหลัง ฝนตกมันก็จะถอนหญ้าง่ายขึ้นนะคะ รากเขาก็จะ ไม่ค่อย แน่นเท่าไหร่แต่ถ้ามาถอนช่วงอากาศแห้งๆนะ รากเขาจะแน่น หญ้ามากองโตเลย แม่ออยจะพามาดูแปลงหอมใหญ่เนี่ยนะคะ แม่ออยปล่อยให้มีหญ้าขึ้นไม่ได้มาดูแลเขาก็เลยรู้สึกว่าเจริญเติบโตได้ไม่ค่อยดีนะ เหลืออีกสองเดือนแม่ออยก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวแม่ออยจะลองทิ้งเอาไว้ดูนะคะ ถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะทำคลิปมาให้ดูกันค่ะ อันนี้เด็กๆก็ ไปเล่นของเขาและเล่นรถของเขาแล้วนะคะ เขาเหนื่อยช่วยแม่เดี๋ยวก็ ชวนทำมั่งชวนพักมั่งก็ประมาณนี้ นี่ก็เป็นเด็กๆ
次言うね。はい。わかった。
เดี๋ยวแม่ออยจะให้ดูหอมใหญ่สวนข้างๆนะ เขาปลูกพร้อมกันแต่ของเขาสวยงามนะ เพราะว่าเขาดูแลดี เขาไม่ปล่อยให้มีหญ้าขึ้นเหมือนสวนแม่ออยดูสิต้นใหญ่เลย ปลูกพร้อมกันนะ ของแม่ออยน่าจะไม่รอด ระหว่างที่ถอนหญ้าก็เจอไส้เดือน นี่เดี๋ยวจะให้ดูว่าจะเก็บไส้เดือนกลับไปบ้านหน่อย เดี๋ยวเวลาหมักดินจะใส่ไส้เดือนไปด้วยดีกว่าเพื่อให้ <laughs> ดินของเรา เอ๊ะ ไปหายไปไหนแล้วอะ อ่ะ นี่ไง เดี๋ยวแม่ออยจะเก็บไส้เดือนกลับบ้านไปด้วยดีกว่านะ เพราะว่าเวลาปลูกเนี่ยเขาจะติดตรงนี้ เดี๋ยวแม่ออยจะเอาดูให้ดู เวลาปลูก อ่า ผักในกระถางนะคะ เขาจะได้มีธาตุอาหารด้วย มีไส้เดือนด้วย เพราะถ้า ถ้าหมักดินใน ในนั้นจริงๆ บางทีเขาก็ไม่มี แต่คราวก่อนของแม่ออยมี เพราะว่าตอนแม่ออยหมักดิน แม่ออยใช้ใบไม้ ใบไม้ที่ไปเก็บมาจากสวนจริงๆอ่ะ แล้วมันน่าจะมีไส้เดือนติดอยู่ เขาก็เลยแบบออกมาเต็มเลย มีไส้เดือนในดินหมัก นี่แม่ออยก็จะเอาตัวไส้เดือนนี้กลับบ้านไปด้วย ก็เวลา <laughs> เมื่อก่อนแม่ออยก็กลัวนะไส้เดือนกลัวมากด้วย ไม่ค่อยอยากจะไม่ชอบอะไรที่มันนี่นี่นะ แต่ว่าพอปลูกไปปลูกมาปลูกผักนะ ก็รู้สึกว่าเขาเป็นแบบตัวช่วยทำให้ผักเราสวยไง เราก็รู้สึกขอบคุณเขานะ <laughs> ก็ต้องหยิบออกมา นี่น้องออกมาไปอยู่กับแม่ โอเค มาแล้วมาแล้ว โอ้ย วันๆก็เนี่ยนะคะ เนี่ยนั่งเล่นกับไส้เดือน ถ้าไม่อยู่ในบ้านก็นั่งเล่นกับดิน แล้วก็เล่นกับไส้เดือน ไม่ค่อยมีเวลาไปช้อปปิ้งหรอกค่ะแม่ออย ก็จะอยู่อย่างนี้ โอ้ยน้องมุดอยู่ในดิน ตรงนี้เดี๋ยวตัวน้องขาด อ่าได้แล้ว นี่ ก็เดี๋ยวเอาน้องเดือนกลับบ้านนะคะ ก็ความสุขในการทำสวนก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ เล่นกับดินนะคะ แล้วก็เล่นกับไส้เดือน วันๆก็พูดอยู่แต่กับผัก หญ้านะคะ แล้วก็พูดกับเพื่อนๆใน YouTube ด้วย พี่บุญจับอย่างนี้อะลูก พี่จับอย่างนี้แล้วหนู โอ้อย่างนี้ อ่า เนคาเบสึ นะเนคาเบสึนี่จ้ะ จะต่อทะเลเลยโอ้ย มันยังมีกระหล่ำปมอยู่เลยอะ
いい、怖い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 、ぶどうみたい。
อ่ะยูจังเนคาเบสึทาโร่อ่ะเดี๋ยวเราก็เก็บกระหล่ำปมก่อน
ね。
โอเคหรือ
まあ、ぶどうみたい、さっきの。
จะอีกปะ เนี่ยนี่จ้ะ บูโดมิไตเนี่ย อันนี้เป็นตัวกระหล่ำปมนะ
全然簡単じゃない。
แล้วเราก็ดึงออก เก็บกระหล่ำปมไหม ใช่พี่บุญเก็บวางไว้ตรงนี้ โอ้ เอ๊ะใช่
あ、太い土を取るだけでいい。
อันนี้เด็กๆก็ เล่นทำอาหารกันไปแล้วนะคะ หยิบโน่นหยิบนี่มาเล่นกันตอนนี้
あ、余った部分は
อะไรอะลูก อ๋อ
中身白い。
นากามิชิโร่ไง
臭そう。
แม่ก็เก็บก่อน
よ。
วันนี้น่าจะทำไม่เสร็จตอนนี้ห้าโมงแล้ว ตอนนี้นะคะก็เย็นมากแล้วห้าโมงก็จะประมาณนี้นะที่ญี่ปุ่น
ハサミ。いやいや、見て。
แล้วก็เด็กๆเขาก็เล่น
お、すごいです。
ทำอาหารกัน เดี๋ยวแม่ก็จะต้องรีบเก็บแต่น่าจะไม่เสร็จแหละวันนี้
私の包丁の切れ味が。
ก็เอาเท่าที่ได้นะคะถอนหญ้าให้เสร็จก่อน
私のナイフ、私の、私のハサミの切れ味は、こんぐらいです。おー、突き刺さる。臭そう。臭そう。臭そう。ねえ、ママ、まず。
จ้ะ หญ้าก็ น่าจะไม่ทัน เดี๋ยวจะกองเอาไว้ก่อน
太い感じよ。あ、トイク。あ、トイク。あれあれあー、トライク。あれあれだよね。
なんか切るものがなくなった。
ここにいっぱいある。
ちょっとここに切り込みを入れましょう、みんな。皆さんは切り込みっていうのを知ってますか？ハサミで切っていきます。
ここカットする。
ちょっとここを切り込みで切りました。ねえ、ねえ、さんぷんクッキングなのこれ。まだ土のちょっと
今回使用するのはこちらの、これなんていう名前なの？
わからない。もう忘れた。
パリーっていう花です。
パリなの？違うな。あのー、なんだっけ、何の野菜だっけ。忘れてた。
ブロッコリーですよ。
ブロッコリー、そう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 、ブロッコリーだね。ゆうちゃんよく知ってる。
今回使用するのはブロッコリーの花です。
すごくいい匂いがします。
確かにそうですね、ジエ店長。この店を始めたのは遠藤理恵さんです。すごく料理が得意で、
はい。あ、ゆうちゃん、気をつけて。
みんなにも大人気です。
寒いのだ。
とて、とて、後輩の私はいつ、いつも食材を切っています。先輩、
なんすか？
これさ、食材切ってるんですけど、硬いんです。
これ食材だよ。もっと大きいの持ってきて。
あ、僕ね。
じゃあちょっと一番先の部分をちょっとカットします。
この花の部分は今日は使用しないのでカットしてみましょ
さんぷんクッキング。
う。危ない。
花の束柱は
疲れ。
あ、人参。
うん。あ、じゃあちょうだい。クッキングやる。さんぷんクッキング。こ今日は、今日の食材はこちらの人参でございます。まずは根っこを取りましょう。で、この余分なところをカットして、ここ二股に分かれている場合は、こちらをサクッといっちゃいましょう。
そして
なんか人参の匂いするね。
で、私、私、切るのが得意です。
そうなんだ。
そして、
よいしょ。
サクサクっと切っていきます。
サクサク。
サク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 。ママ見て、人参。
サクッと。
あ、本当だ。
今日使う食材は、
ええー、それ何ですか、先輩。
まあ人参もうちょっとない。
もうないね。これだけだ。
ちょっとまず、いらないちょっとく、
待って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 、まだまだまだ。
いらないちょっと茎を切って、今回使用するのはこちら、ブロッコリーの茎。
ブロッコリーの茎。
いや、すごい。
これちょっと調理していく
わかんないけど、だいたい、
と、
だいたい、後で明日片付けができます。こちらの、こちらも後で使うので、捨てないようご注意くださいね。
ちょっとここはちょっと切った方がいいんですが、頑丈なハサミでちょっと切ってください。
切らなくていい。
ちょっとここをこう、こうやって、で、皮。
อันนี้ก็เป็นสวนในช่วงฮารุนะคะ ก็มีดอกไม้เยอะแยะเลย เริ่มบานกันแล้วก็เขาก็เริ่มปลูก
木あったんや。
อะไรมากมายเลยนะคะ
あ、ありがとうございます。それをちょっと、切、ちょっと、
อันนี้นะคะ ก็
ちょっといらない部分、部分は、
ที่ญี่ปุ่นเขาทิ้งขยะ
カラカ、
มันทิ้งแบบ
カラカラのところは、
ตามที่นี่ไม่ได้นะคะ
後で使うので保存しました。
เขากำหนดต้องให้เก็บกลับไปทิ้งที่บ้าน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาถุงพวกนี้มา แล้วก็ทิ้งในขยะที่เผาได้นะคะ เราก็ต้องเก็บกลับบ้านค่ะ <laughs> รอบนี้เก็บเยอะมากเลย บางทีแม่ออยก็ ใส่ถุงเอาไว้เฉยๆนะคะ ใส่กระสอบ บางทีก็ใส่กระสอบทิ้งเอาไว้ที่สวนนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวก็ร้อยเขาเป็นปุ๋ยอะไรพวกเนี้ย
で、それは
แต่วันนี้อันนี้เป็นของที่จะเก็บไปทิ้งนะคะ แต่พรุ่งนี้ก็จะเหลือเอาไว้แล้วก็ทำปุ๋ยใส่กระสอบทำปุ๋ยเอา
いちミリ買いました。じゃあ、これだったら、
แล้วก็ทิ้งไว้ที่สวนนี่แหละ ก็ประมาณนี้ แต่วันนี้ก็ใส่ถุงนี้กลับไปก่อน
電話ちょっと買いました。
ทิ้งสักถุงหนึ่งก่อน อยู่ญี่ปุ่นก็จะลำบากเรื่องการทิ้งขยะเหมือนกัน
この時
จะมีแบบทิ้งยากหน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้เราต้องเอากลับไปทิ้งที่คอนโด
いち、に、さんしか買いました。
อันนี้เราก็ถอนหญ้าอย่างเดียวก็ถอนพวกผักที่เราต้องเคลียร์นะคะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาให้ ปุ๋ยกับสตรอเบอรี่ของน้องยูนะคะ ปลูกเอาไว้สี่ต้นใหญ่ๆเลย ตอนนี้เขาก็ออกดอกสวยเลยนะคะ เราจะมาให้ปุ๋ยกัน เดี๋ยวยูจะมาให้เอง อายุจังคอจิโอยเด
まあ、さっき
こゆうちゃん、このくらいが持って、このくらいが周りに。
このぐらいな、待って、ま、周りにこうやってやって、
うん。はいはい。そうだね。
こんぐらい、
うん。
こんぐらい。
そうだね。
あ、
あっちね。はい、それ。
魚の餌にする。
それね。พอแล้วลูกโอ้ยโอ้ยすぎるとダメなの。ゆうちゃん。ここだ。
うん、まあ、買って、いちご。
よ。
よいしょ。
ไหนอะลูก
うえ。
อืม
とちおとめの匂いする。
大きくなる。
うえ。
あ、ゆうちゃん、ゆうちゃん、これ取ってくれる？น้องยูถอนในนี้หน่อยいちごじゃないの。これ。草。この草がと取るの。こっち。これนะอืมถอนอีก อืมขอบคุณครับ โอเค
オッケー。じゃあ、さんぷん、じゃあじゅっぷんクッキングを続きやるね。
อ่า อันนี้ก็ สตรอเบอรี่
おーい、先輩、ただいまー。
สตรอเบอรี่ก็ออกดอกเยอะเลยนะคะ ตอนนี้แล้วก็เป็นลูกแล้ว
先輩、先輩、
อืม เสียงดังเชียว
あのー、先輩、
อือฮึ
先輩、
อันนี้ก็เริ่มสตรอเบอรี่เริ่มเป็นลูกแล้วนะคะ
ただいま。先輩、ただいま。
เดี๋ยวเราก็รอดูว่าเราจะได้กินไหม
随分細かい作業してね。
แต่ว่าก็จะมา
ちょっと俺に買って。
ตกแต่ง เขาด้วย
みなもぎに。
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้ถอนหญ้าอย่างเดียวก็หลายชั่วโมงอยู่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูว่าแบบ แค่ถอนหญ้านี่ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงเหมือนกัน วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ
え
เริ่มมืดละ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว
ー、いいと。
แม่ออยก็จะ
できましょう。
ชวนเพื่อนๆมาลงสวนกันอีกนะคะวันนี้มาถอนหญ้า
まずこれをちょっと冷凍庫に
ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ค่ะ
入れましょう。
เจอกันคลิปหน้านะคะ
この冷凍庫が
สวัสดีค่ะ
こちら。
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องยูสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
お手手はสวัสดีค่ะปะお手手使うよ。
สวัสดีค่ะ。